วันที่ 28 มีนาคม 2568 ณ วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม สมาคมแม่บ้านมหาดไทย ได้จัดกิจกรรมแม่บ้านมหาดไทยสัญจร ประจำปี 2568 ครั้งที่ 2 ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดนครพนม คณะได้เดินทางมาร่วมพิธีทำบุญตักบาตร รับฟังการบรรยายธรรม โครงการร้อยใจไทย สืบสานราชธรรมทั้งแผ่นดิน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา โดยได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระราชวัชรสุทธิวงศ์ เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัย ในพระราชูปถัมภ์ และคณะสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ได้ร่วมกันห่มผ้าองค์พระธาตุพนม เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต โดยได้ร่วมกันกราบไหว้ถวายเครื่องราชสักการะบูชา ก่อนที่จะนำเวียนรอบองค์พระธาตุพนม เชื่อกันว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ และพระธาตุพนมแห่งนี้ยังถือเป็นศูนย์รวมและยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธมานานนับพันปีอีกด้วย จากนั้นคณะได้มาร่วมกิจกรรมคัดแยกดอกไม้บูชาพระธาตุพนม Learning City เพื่อทำผ้ามัดย้อมจากเศษดอกไม้ สีที่ธรรมชาติหยิบยื่นให้ด้วยสีสันมากมาย ให้ชาวอำเภอธาตุพนม มาย้อมเป็นผ้ามัดย้อมสีสันสวยงาม เพื่อนำมาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน ต่อมาสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ได้เดินทางมายังศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนนางหงส์ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เพื่อมอบทุนการศึกษา ทุนละ 1,000 บาท จำนวน 10 ทุน รวมเป็นเงิน 10,000 บาท มอบรถจักรยานขาไถ พร้อมอุปกรณ์ safety จำนวน 20 คัน และอุปกรณ์กีฬา รวมเป็นเงินจำนวน 38,183 บาท และยังได้มอบของเล่น และร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆอีกด้วย พร้อมเยี่ยมชมศูนย์โฮมฮักปลูกผักแนววิถีนครพนม โครงการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนนางหงส์อีกด้วย จากนั้นคณะได้เดินทางมายังโรงแรมเวลาดี อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม เพื่อประชุมแม่บ้านมหาดไทยสัญจร ประจำปี 2568 ครั้งที่ 2 พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สร้างเครือข่ายให้เกิดขึ้นในทุกจังหวัด บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ช่วยเหลือผู้ยากไร้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน โดยมีคุณจินรัตน์ สัมพันธรัตน์ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยเป็นประธานในการประชุม คุณธนนนท์ นิรมิต ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมแม่บ้านมหาดไทยกล่าวพบปะ และมีนายปราชญาอุ่นเพชรวรกร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม และนางธนวรรณ อุ่นเพชรวรากร ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครพนม ร่วมให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกในการประชุมครั้งนี้ และในช่วงเย็นของวัน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้พาคณะสมาคมแม่บ้านมหาดไทย มาร่วมพิธีบวงสรวง พร้อมรำบูชาพญาศรีสัตตนาคราช ร่วมกับประชาชนชาวจังหวัดนครพนม โดยการรำบูชาพญาศรีสัตตนาคราช เป็นการสืบสานตำนานความเชื่อความศรัทธา ของชาวลุ่มแม่น้ำโขงที่มีต่อพญานาค และยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนม ในการยกระดับเข้าสู่เมืองหลัก กระจายรายได้จากการท่องเที่ยวสู่ชุมชนอีกด้วย เช้าวันถัดมา คุณจินรัตน์ สัมพันธรัตน์ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ได้นำคณะสมาคมแม่บ้านมหาดไทย มาทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคล ณ พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมหลังเก่า อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่ที่เก็บของ และไม่ได้มีค่าแค่ของที่นำมาเก็บไว้ หากแต่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีคุณค่า มีความเป็นมา มีเรื่องราว วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของบรรพบุรุษชาวไทย จังหวัดนครพนมมีเรื่องราวประวัติศาสตร์มากมาย ซ้อนอยู่ในวิถีชีวิต สถานที่ และผู้คน การเดินทางครั้งนี้มอบความหมายมากมายให้กับพวกเราสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ถ้าใครที่ยังไม่เคยมา มาเถอะครับ นครพนมคุ้มค่าแน่นอน